สวัสดีครับผมนายซินจากช่อง ยี่สิบสี่ Auzinto นะครับ วันนี้มา บ้านที่ต่างจังหวัดนะครับ มาหาพี่สาว ก็มาเจอ วิธีการที่พี่สาวเขากำลังจะทำ บ่อเลี้ยงของจิ้งหรีดนะครับ ก็วิธีการ ง่ายๆ วันนี้เดี๋ยวเราแนบแบบไว้ที่ข้างล่างด้วยนะครับ ท่านสามารถที่จะเอาแบบนี้ไปใช้ทำงานได้ เป็นแบบโครงสร้างเหล็กนะ แล้วก็ใช้สมาร์ทบอร์ดหรือ ใช้ฝ้าแผ่นเรียบนะครับ ขนาด สี่ มิลกรุข้างใน ใช้ปริมาณเหล็กน้อยแล้วก็แผ่นเรียบเนี่ยก็ตัดเข้าตามขนาดเป๊ะเลย เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าทำยังไง มีแบบให้ด้านล่าง อันนี้เป็นแบบที่ประกอบเกือบจะสำเร็จแล้วนะครับ เหลือแค่การ กรุพื้นด้านในพร้อมกับการยาแนวนะครับ เก็บขอบด้านในเพื่อไม่ให้จิ้งหรีดตัวเล็กตัวน้อยลอดออกไปได้นะครับ หน้าตาประมาณนี้ขนาดของมันนะครับ ก็คือ กว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรนะครับ ยาวก็ สองร้อยสี่สิบเซนติเมตรนะครับ ก็เป็นไซส์มาตรฐานของ แผ่นบอร์ดหรือว่าแผ่นเรียบทั่วๆไปเลยครับ ตัดครึ่งก็ใช้งานได้เลย ก็วัตถุดิบที่ใช้นะครับ ก็มีเหล็กกล่องขนาด นิ้วคูณนิ้วนะครับ แล้วก็ แผ่นเรียบนะครับจำนวนสองแผ่นครึ่งนะครับ ก็จะทำ ตามรูปแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็ที่เหลือก็งานเชื่อมแล้วก็แล้วก็เรื่องของหัวน็อตต่างๆนะครับ หน้าตาภายในประมาณนี้ สิ่งที่เราจะทำขั้นตอนสุดท้ายก็คือเรื่องของการ ติดเทปกาวแล้วก็ยาซิลิโคน หรือว่ายาตัวอะแดปนะครับ เรื่องเหล็กนะครับ ให้เราตัดตามแบบที่ผมแนบไว้ให้นะครับ ทีนี้มาเรื่องของการเชื่อมมันจะต้องมี เรื่องของเทคนิคในการต่อนิดหน่อยนะครับ อย่าดูวิธีการเชื่อมนะครับ แบบลูกทุ่งชาวบ้านชาวบ้านนะครับ อ่าจุดของการเชื่อมนะครับ ที่เป็นบริเวณด้านล่างนะครับ ให้เชื่อมลักษณะนี้นะครับ เหล็กที่ผมใช้มักจะเป็นเศษเหล็กนะครับ ด้านล่างนี้นะครับ จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ตรงมุมนะครับ เห็นไหมครับ ส่วนด้านบน ด้านบนนะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ นะครับ ดูชัดๆนะครับ ดูนานไม่เป็นไรนะครับ ขอให้ดูแล้วให้พวกเราเข้าใจแล้วกันว่ามันจะต้องเชื่อมยังไงนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ เราสามารถเอาแผ่นมาลงได้พอดีเป๊ะเลย นี่นะครับ เราจะวางแผ่นเต็มของสมาร์ทบอร์ดได้พอดีเป๊ะเลยนะครับ วิธีการถัดไปนะครับ สิ่งที่เราจะตัดมาก็คือตัวสมาร์ทบอร์ดนะครับ แปะด้านในนี้ไปเลย นี่นะครับปึ๊บไปนู่นเลย อีกข้างหนึ่งก็แปะนะครับ ด้านในนี่ยาวไปเลยนะครับ ส่วนนี่นะครับ ด้านข้างหัวท้าย ด้านหัวท้ายก็ใช้เหล็กเส้นนี้กับเส้นมุมนู้นนะครับ ในการแปะ ซึ่งจะทำให้เราทำงานง่ายขึ้นนะครับ ได้แบบไปแล้ว ดูให้เข้าใจตรงมุมล่างกับมุมบน รับรองเราทำได้แน่ๆนะครับนี่คือกระบวนการเก็บงานนะครับ ใช้อะแดปนะครับ ไม่ใช่ซิลิโคน เก็บทุกรอยต่อที่เป็นรอยแยะนะครับ เป็นรูปแบบง่ายๆที่เอาไปใช้กันสำหรับใครที่จะทำบ่อเลี้ยงจิ้งหรีดครับ เป็นไงครับกับบ่อเลี้ยงจิ้งหรีดที่ออกแบบให้แล้วนะครับ ก็ลองไปทำดูนะครับ ถ้าใครอยากจะเลี้ยงจิ้งหรีดโดยใช้โครงเหล็กไม่ใช่โครงไม้นะครับ ต้นทุนใกล้กันครับ ไปซื้อเหล็กมือสองเศษเหล็กมาก็ได้ครับ ต่อแล้วก็ลองใช้งานดูนะครับ ก็ง่ายๆกับการแนะนำนะครับ วันนี้มาต่างจังหวัดก็เลยได้คลิปประเภทนี้ออกไปนะครับสำหรับใครที่อยู่บ้านนามีพื้นที่ครับก็สามารถจะทำแบบนี้ได้นะครับ ก็ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กับช่อง ยี่สิบสี่ Auzinto ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ